มาต่อกันที่ทางจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ คณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ ลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อตรวจประเมินผลงาน Site Visit ในขั้นตอนที่ 2 สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภท ร่วมใจแก้จน ประจำปี 2567 ค่ะ นายสุวิทย์ อมรนพรัตนกุล ประธานกรรมการพิจารณาและตรวจประเมินรางวัล พร้อมกับนางสาวอรพิน ศพโชคชัย ที่ปรึกษาและกรรมการพิจารณาและตรวจประเมินรางวัล นางเสาวนีแสงสุพรรณ กรรมการพิจารณาและตรวจประเมินรางวัล นายพ่อเจตช่วยเกิด นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และการสร้างความสามัคคีปรองดอง ได้ลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อตรวจประเมินผลงานณพื้นที่ปฏิบัติงานในขั้นตอนที่ 2 ของรางวัลเลิศรัฐ ในสาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประเภท ร่วมใจแก้จน ประจำปี 2567 ในชื่อผลงาน แปลงใหญ่โคนมสารคาม ก้าวข้ามวิกฤตชีวิตมั่นคง ร่วมใจแก้จน โดยมีนายกนกศรีวิชัยนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ กรมส่งเสริมการเกษตรเนาะค่ะ หน่วยงานภาคีเครือข่าย ประธานและคณะกรรมการกลุ่มแปลงใหญ่โคนม สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกกอจำกัด ให้การต้อนรับ ณ กลุ่มแปลงใหญ่โคนม สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกกอจำกัด ตำบลโคกกอ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ คณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐก็ได้รับชมการนำเสนอผลงานแปลงใหญ่โคนมสารคาม ก้าวข้ามวิกฤตชีวิตมั่นคงร่วมใจแก้จนครับ โดยนายสมพร นามพิลาเกษตรจังหวัดมหาสารคาม พร้อมกับร่วมตอบข้อซักถามของคณะผู้ตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ การเยี่ยมชมบูธสินค้าวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ชมชิมกิจกรรมต่อยอดร้านนมหน้าฟาร์มครับ จากนั้นในช่วงบ่ายเป็นการเยี่ยมชมกิจกรรมของสมาชิกเครือข่ายอยู่ทางฟางฟองฟาร์มนะครับ ของนางกิติพร ศรีสุวรรณ ตำบลหนองโพ อำเภอนาเสือก จังหวัดมหาสารคามครับ ในประเด็นการเพิ่มปริมาณและคุณภาพน้ำนมดิบ โดยการใส่สูตรอาหารสัตว์ครับ
ค่ะ
ฟาร์มโคนมโคกกอนี่ผมเคยไปเด้ คุณเดยา
ค่ะ
ไปซิมนมเพิ่น โอ้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เพิ่นอีกหลายนะครับผม ขึ้นชื่อเลยของจังหวัดมหาสารคามครับผม
ค่ะ